ก็สวัสดีเนาะสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ จะพามาชม ระบบการบังคับของแคทเนาะ ก็ที่ FC ขอมานะครับก็จัดให้สักหน่อยเนาะ นะครับ อันนี้ที่ได้ว่าจะให้วิ่งเส้นนี้นะครับเปลี่ยนแล้วครับ ผมไม่ให้วิ่งแล้วจะให้วิ่งเส้นนี้ก็เส้นหลักแทนนะครับ ตัวนี้เอาไว้ยืนตักใส่ให้เขานะครับเพราะว่าเดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นทางเนาะ ก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ตรงนี้มันจะได้ เป็นสองล็อกนะครับเรายืนได้สองล็อกนะครับล็อกนี้ก็ล็อกนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนู้นก็เป็นทางเนาะ ถ้าจะเอาตรงนี้เป็นทางก็คือ เราก็ต้องขยับไปนู่นเรื่อยๆเนาะแต่ผมจะเอาทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไว้ที่เป็นที่ขุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเก็บที่หลังเขาที่สุดนะครับเนาะ ไม่แน่นะครับก็จะเป็นทางไปเรื่อยๆตรงนี้ก็อาจจะกลับมาเป็นทางคืนดอกก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนแปลงได้เนาะ เรามาสอน การ บังคับรถเนาะเหมือนที่ว่า FC ขอมานะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับด้านขวามือเนาะด้านหน้าจอรถนะครับ ยกมาอย่างนี้นะครับเป็นตัวยกเนาะ ตัวยกนะครับนี่มาดูนะครับ ตัวยกนะครับนี่ ดึงมาหาตัวนะครับ แล้วก็ลงเนาะ นี่ครับลงก็ดันไปหน้าคือเนาะนี่ครับ ยก ดึงมาหาตัว ดันไปหน้าดันไปหาจอนะครับ <laughs> หน้าจอเนาะ มันจะเป็นลงเนาะ หงายบุกี้เนาะหงายบุกี้ก็คือนี่ครับ นี่คือหงายนะครับดันไปหากระจกด้านขวานะมือนะครับนี่ครับ แล้วก็งับบุกี้เนาะ นี่นะครับ งับบุกี้คือเข้ามาหา หักไปด้านซ้ายนะ นี่งับบุกี้ ไปด้านขวาก็คือหงายบุกี้เดินหน้าไป เป็นลงนะครับดึงถอยหลังเป็นขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาชมด้านซ้ายบ้างอ่ะ ด้านฝั่งประตูเนาะ อันนี้เราดันหน้านะครับทำให้เห็นมุกกี้ด้วยนะดันหน้าไป แขนจะออกไปนะครับนี่ครับ ดึงถอยหลังกลับ แขนก็จะเข้ามานะครับ พอจะจำได้อยู่เนาะนี่ดันเดินหน้า ย้ำอีกหน่อยเนาะ ดันเดินหน้าคือ ด้านฝั่งคนขับนะครับด้านฝั่งประตูเนาะ ฝั่งประตูนะครับด้านซ้ายมือนะครับดึงเข้ามาก็คือ จะกลายเป็นแขนเข้าเนาะ หรือว่าหักซ้ายมือซ้ายมือเป็นหมุนนะครับนี่ครับ <laughs> ไปขวามือ เป็นหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับนี่ครับตัวหมุนอยู่ง่ายนะครับ ซ้ายขวาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ยืดแขนเนาะด้านนี้ยืดแขน ดันไปด้านหน้านะยืดแขนดึงถอยหลังก็แขนเข้านะครับนะจบแล้วเนาะ นี่ก็เรามาทวนฝั่งนี้เนาะ ด้านหน้าลง ดึงถอยหลังขึ้น ดันไปหาด้านขวามือหงายเมื่อกี้ ดันมาหาซ้ายมืองับเมื่อกี้เนาะ จบแล้วนะครับขอจบคลิปเราเพียงเท่านี้เนาะ ขอคร่าวๆแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ